สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้ว อากาศร้อนจัดมากๆ คลิปนี้ครูจินดาเลยมาชวนทำชาเย็นและชาเขียว ไว้ดื่มเพื่อดับกระหายคลายร้อนกันนะคะ สูตรนี้ชงออกมาแล้ว ชาจะกลิ่นหอม อร่อยเข้มข้น หวานมันลงตัวมากๆ คลิปนี้ครูจะบอกทั้งวิธีชงและเคล็ดลับต่างๆ รวมทั้งวิธีขายให้กับคนที่สนใจจะนำไปทำขายด้วยนะคะ มาดูส่วนผสมและลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมตัวแรกคือนมข้นหวาน 1,000 มิลลิลิตร ตัวต่อมาคือนมข้นจืด สูตรนี้ครูใช้ 500 มิลลิลิตร เพื่อความสะดวกในขั้นตอนการชงชา ครูนำนมทั้งสองชนิดมาผสมกัน ใส่นมลงไปผสมกันแล้ว คนให้นมทั้งสองชนิดเข้าผสมรวมกันแบบนี้เลยค่ะ ผสมนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาจัดเตรียมในส่วนของผงชากันต่อเลยนะ สูตรนี้ใช้ผงชาทั้งหมด 400 กรัม โดยครูจะใช้ผงชาตรามือสีแดง 350 กรัม ครูเลือกใช้ตัวนี้เพราะมีความรู้สึกว่ารสชาติของชาเข้มข้น และกลิ่นหอม ตัวนี้คือผงชาตรามือฉลากสีทอง 50 กรัม ใส่ผสมลงไปเพื่อทำให้สีของชาเข้มข้นน่ารับประทานยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ใช้สีแดงทั้ง 400 กรัมเลยก็ได้ค่ะ ต่อมาคือครีมเทียมผง 300 กรัม ครูใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ตัวสุดท้ายคือน้ำตาลทราย 300 กรัม น้ำตาลทรายใครชอบหวานมากหวานน้อย สามารถเพิ่มลดได้นะคะ แต่สูตรนี้ 300 กรัม ครูว่าหวานกำลังดีเลยค่ะ มาดูส่วนผสมของชาเขียวกันต่อเลยค่ะ สูตรนี้ใช้ชาเขียวตรามือ 400 กรัม อันนี้คือถุงละ 200 กรัม ครูใช้ 2 ถุงค่ะ ต่อมาคือนมข้นหวาน สูตรนี้ใช้ 1,000 มิลลิลิตรนะคะ นมข้นจืด 500 มิลลิลิตร ครีมเทียมผง 300 กรัม น้ำตาลทราย 300 กรัม เตรียมส่วนผสมครบแล้ว มาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก ครูนำนมข้นจืดมาผสมกับนมข้นหวาน แล้วคนให้นมทั้งสองชนิดเข้าผสมกัน เหมือนกับตอนที่เราเตรียมไว้สำหรับทำชาเย็นเลยนะคะ ผสมเสร็จแล้วก็วางพักไว้ก่อนนะ จากนั้นนำน้ำ 5 ลิตรใส่หม้อมาตั้งไฟ แล้วปิดฝาต้มไว้รอให้น้ำเดือด ครูต้มน้ำโดยใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ พอน้ำร้อนน้ำเดือดเต็มที่ ให้เปิดฝาหม้อแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำผงชามาใส่ลงไป เราจะทำชาเย็นก่อนนะคะ ใช้หลังทัพพีกดเพื่อให้ผงชาโดนน้ำร้อนทั่วถึงกัน แบบนี้นะ กดเบาๆแค่พอให้ผงชาจมน้ำก็พอค่ะ ไม่ต้องคนแรงมากเกินไปนะ เดี๋ยวผงชาของเราจะช้ำละเอียดออกมาผสมน้ำมากจนเกินไป อาจจะทำให้รสชาติของชาเฝื่อนได้ค่ะ ปิดฝาพักไว้ประมาณ 10 นาที เพื่ออบให้ชามีรสชาติเข้มข้น และมีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นนะคะ พอครบ 10 นาทีก็เปิดฝาหม้อออกมาดูแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ กลิ่นชาหอมมากๆเลย นำชาไปกรองเพื่อแยกกากออกทิ้งเลยค่ะ ครูใช้ผ้าขาวบางพับซ้อนกัน2ชั้น กรองชาแบบนี้นะ ผ้าขาวบางที่นำมากรองชา ครูแนะนำให้ซักให้สะอาดและนำไปลวกในน้ำเดือดประมาณ 5 นาทีก่อนนะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรค ถ้าใครทำขาย ครูแนะนำให้กรองด้วยถุงสำหรับกรองชาหรือกาแฟดีกว่านะคะ เพราะกรองได้ละเอียดกว่าผ้าขาวบางค่ะ จากนั้นให้ใช้ครีมสำหรับคีบอาหารบีบเบาๆ อย่าบีบแรงมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวผงชาจะออกมาผสมกับน้ำมากเกินไป อาจจะทำให้ชาของเราเฟื่อนและขมได้ กรองชาเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้นำน้ำตาลทรายมาเทใส่ลงไปเลยค่ะ กวาดลงไปให้หมดนะคะ นำนมทั้ง2ชนิดที่ผสมเตรียมไว้มาใส่ลงไป ใช้ทัพพีกวาดลงไปให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วให้คนเพื่อให้น้ำตาลทรายเข้าผสมกับนมและชา นำครีมเทียมผงมาเทใส่ลงไป คนเพื่อให้ครีมเทียมผงละลายเข้าผสมกับน้ำชาที่เราชงไว้ แบบนี้นะ ตอนนี้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้าผสมกับน้ำชาเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว นี่ค่ะสีเนียนสวยกลิ่นหอมน่าดื่มมากๆเลยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนการชงชานะคะ วางพักไว้เพื่อไปชงชาเขียวกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้น้ำที่ต้มรอไว้เดือดกำลังดีเลยค่ะ ครูใช้น้ำ5 ลิตรสำหรับชงชาเขียวนะคะ เปิดฝาขึ้นมาแล้วก็ปิดไฟเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนำผงชาเขียวใส่ลงไป แล้วใช้หลังทัพพีกดให้ผงชาเขียวโดนน้ำร้อนทั่วถึงกัน ทำเหมือนตอนที่เราชงชาไทยหรือชาเย็นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยปิดฝาหม้อพักอบชาเขียวไว้ 10 นาที ครบ 10 นาทีก็นำชาเขียวไปกรองด้วยผ้าขาวบางเหมือนเดิมนะคะ กรองชาเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำน้ำตาลทรายมาใส่ลงไป ใช้ทัพพีคนให้น้ำตาลทรายละลาย นำนมที่ผสมไว้มาเทใส่ลงไป ใส่ผงครีมเทียมลงไป คนให้เข้าผสมกับชาเขียวของเราแบบนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะให้ดูชัดๆ ชาเขียวของเราสีเนียนสวย กลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ชงชาเสร็จทั้งสองชนิดแล้ว กลิ่นหอม น่าดื่มมากๆเลย แต่ครูยังไม่ดื่มตอนนี้นะคะ เพราะจะนำไปใส่ตู้เย็นเพื่อเพิ่มความหอมให้กับชาของเราค่ะ ถ้าใครทำขายครูแนะนำให้ชงตอนเย็นแล้วแช่ตู้เย็นไว้1คืน ก่อนนำออกมาขายนะคะ รับรองว่ากลิ่นหอมติดใจลูกค้าแน่นอนค่ะ แช่ชาไว้ในตู้เย็นครบ1คืนก็นำชาออกมาเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะแนะนำวิธีเทชาจากเหยือกใส่แก้วเพื่อขายก่อนนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมคือน้ำแข็ง ครูใช้แก้ว 16 ออนซ์ใส่น้ำแข็งให้เต็มประมาณนี้ ใส่ชาลงไปในแก้วน้ำแข็ง 200 มิลลิลิตร ไม่ต้องใส่ให้เต็มแก้วนะ เพราะเราจะเก็บที่ไว้สำหรับใส่นมข้นจืดด้วยค่ะ อย่าลืมใส่หลอดให้ลูกค้าด้วยค่ะ แก้วประมาณนี้ขายที่ราคา 20 บาทนะคะ ใครจะขายถูกหรือแพงกว่านี้ ก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนและฐานลูกค้าของแต่ละคนค่ะ ตอนนี้ครูขอชิมเพื่อการันตีรสชาติให้ก่อนนะ ขอชิมชาเย็นก่อนนะคะ ทั้งรสชาติและกลิ่นของชา เข้มข้นนุ่มละมุน หวานมันลงตัว อร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ ขอชิมชาเขียวต่อเลยนะคะ ชาเขียวก็อร่อยเข้มข้นกลมกล่อมไม่แพ้ชาเย็นเลยค่ะ ครูแนะนำวิธีขายแบบใส่ขวดต่อเลยนะคะ ใส่ชาในขวด 250 มิลลิลิตร ได้ทั้งหมด 24 ขวด ขายคู่กับน้ำแข็งเป็นแก้วแบบนี้ชุดละ 25 บาท อย่าลืมแถมหลอดให้ลูกค้าด้วยค่ะ แนะนำให้ใช้หลอดที่บรรจุในซองหุ้มแบบนี้ จะได้ดูสะอาดและเป็นมืออาชีพนะคะ คลิปวิธีชงชาเขียวและชาเย็นก็จบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดา ในการทำคลิปดีๆออกมาให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ